สวัสดีค่ะทุกคน มาสรุปเรื่องโครงสร้างอะตอมกันค่ะ ในบทเรียนนี้เรากำลังจะศึกษาเกี่ยวกับอนุภาค ซึ่งมีขนาดเล็กมากมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เราจึงต้องศึกษาโครงสร้างอะตอมผ่านแบบจำลองอะตอมค่ะ มาพิจารณาแบบจำลองอะตอมของธาตุฮีเลียม คาร์บอน และอลูมิเนียมกันค่ะ อะตอมของธาตุประกอบด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน อนุภาคทั้ง 3 ชนิดนี้ เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของอะตอมของธาตุทุกธาตุ โดยโปรตอนและนิวตรอนอยู่รวมกันตรงศูนย์กลางของอะตอม เรียกว่านิวเคลียส ซึ่งมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดของอะตอม พื้นที่ที่เหลือของอะตอมเป็นที่ว่าง อิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่ในที่ว่างรอบนิวเคลียส ธาตุต่างชนิดกันจะมีจำนวนโปรตอนแตกต่างกัน เช่น ฮีเลียมมี 2 โปรตอน คาร์บอนมี 6 โปรตอน และอลูมิเนียมมี 13 โปรตอนนั่นเองค่ะ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน มีประจุไฟฟ้าแตกต่างกัน โดยโปรตอนมีประจุไฟฟ้าบวก นิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้า และอิเล็กตรอนมีประจุไฟฟ้าลบ อะตอมจะมีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอน ดังนั้นอะตอมจึงมีจำนวนอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าบวก เท่ากับจำนวนอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าลบ ทำให้อะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้า มาสรุปพร้อมกันอีกครั้งนะคะ โครงสร้างอะตอมประกอบด้วย โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน โปรตอนและนิวตรอนอยู่รวมกันในนิวเคลียส ซึ่งอยู่ตรงกลางอะตอม โดยมีอิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่โดยรอบนิวเคลียส โปรตอนมีประจุไฟฟ้าบวก นิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้า และอิเล็กตรอนมีประจุไฟฟ้าลบ อะตอมของธาตุแต่ละธาตุจะแตกต่างกันที่จำนวนของโปรตอน นิวเคลียสของธาตุแต่ละชนิด มีประจุไฟฟ้ารวมเป็นบวก เพราะมีโปรตอนที่มีประจุบวกอยู่รวมกับนิวตรอนที่เป็นกลางทางไฟฟ้า ส่วนอะตอมของธาตุแต่ละชนิด ที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอน จะเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ นักวิทยาศาสตร์จัดกลุ่มธาตุซึ่งมีจำนวนมากได้อย่างไร และธาตุแต่ละกลุ่มนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เราจะศึกษาในบทเรียนในครั้งต่อไปค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ